สิบ่ผิดกฎหมายปานนี้นะ
สวัสดีครับลุงเขียวครับผม มื้อนี้ก็เลาะทงเลาะทาปล่อยงัวปล่อยควายมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เขาจุดสงกรานต์เขาหยุดงานลูกหลานเขามากกันเลย
ครับผม พอเลาะมาทางนี้ก็เลยมาพ้อ
ปล่อยเขา
คุณพ่อกำลังเฮ็ดอีหยังบ่เดี๋ยวไปสอบถามคุณพ่อก่อนเนาะคุณพ่อเนาะ
เอาได้
สวัสดีคุณพ่อ เฮ็ดหยังครับ
จับปลาครับจับปลา
เอา หาจั่งซี้ติพ่อหาปลา
เอาเนี่ยมันมีความสามารถเท่ามันได้อีกที
โอ้อีพ่อหยังก่อครับเนี่ย
นะ
อีพ่อซื้อหยังครับ
ชายคำจันทร์
โอ้อยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่บ้านเรานี่ละหมู่13นี่ละ
โอ้ มื้อนี้ก็เลยมาหาปลาแบบ เก่าๆให้ลูกให้หลานเบิ่งว่าติพ่อ
อสมปี2526
ครับ
นั่นนะบอกว่าท่านหมันนี่แต่ว่าเฮ็ดไว้ซื่อๆ
อันนี้หมานบ่อนพ่อเฮ็ดอยู่นี่หมานไปนี่ เต้ปานนี้สิ
หามือรุ่นหามือรุ่นจะมาสาปลาก็ถึงมา
โอ
มีความหวังมีแนวกระต่อไหม
้
มาเฮ็ดไว้
วิธี หากินแบบของผู้เฒ่าสมัยเก่าๆเนาะพ่อเนาะหาแบบนี้แม่นบ่
หากินน้ำจอบจอบบักจกไหม
อืมก็พอได้กินอยู่แม่นบ่พ่อ
กินเนาะ ได้อยู่ มื้อใดมาก็ได้
อืม
แต่ว่ามื้อใดบ่อยากมาก็บ่มาดิล่ะ
เต้
เมื่อใดอารมณ์ดีคิดจะเที่ยวเล่นน้ำมันก็เลย มาหาปลาแนวนี้วันเถอะมันได้เล่นน้ำ
อืม อันนี้ก็งัวควายโอ้ยปล่อยลงมาแถวนี้เนาะเนาะพ่อเนาะ
อ๋อมันเขาเกษตรตัว
เต้
ทางเกษตร
โอ้จั่งซั้นดอกว่าติ
ทางเกษตรทางเกษตร
อืม
ทางเกษตรตำบลเขา
ตัวนี้เห็นบ่พ่อ
นี่ละ
อืม
เอารอบมัน
ตัวนี้เฮาปั่นตัวนี้สิมีปลาพ่อเฮ้อเฮาปั่นไว้ก่อนยามเฮาจั่งสิมาเฮ็ดเอา
เมื่อใดฝนตกมันมาจึงสิมาสาเอา
โอ้เฮาขันไว้วันเถาะ
การไว้ซื่อ
โอ้ตัวนี้เฮาขันไว้ซื่อ
ไว้ซื่อมีแผนโครงการยาว
เอาแผนโครงการระยะยาววันเถาะ
ยาวซื่อ
โอ้
เอาวิชาเรียนจอบเรียนเสียมไว้ซื่อดอก
ครับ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 
จอบห้องจึงสิบ่หาย
อืมเฮ็ดไว้
ไว้
เฮ็ดไว้สมัยเฮ็ดนั่นหาลูกหาหลานเบิ่งไว้เกิดมาอยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดนำเฮาไปเนาะพ่อเนาะ โอ
รักษาวิชาเกษตรกร
้
ตัวเกษตรกร
อืม
เฮ็ดนาทุกปี
อันนี้ โอ้อันนี้เฮาเฮ็ดไว้ก็หาฝนตกนี่มันต้องเบิ่นเข้านี่แม่นบ่พ่อ
แม่น มันต้องมานี่ฝนตกมันต้องมานี่
อืม เออแล้วเฮาก็มาสาเอา
มาสาเอา คันหามาสาใหม่ๆนี่มันบ่อยู่นี่นะ ต้องเฮ็ดให้มันอยู่แน่นอน
โอ้ให้มันอยู่ในอ่าวนี่
ในอ้อยนี่มันสาจังสิบก
อื ม
กันปั้นบ่ดีสาบ่บกคืออะไร
ครับตัวนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
75
โอ้ยังแข็งแรงอยู่พี่น้องก้นบักจกต้นต้นอยู่พี่น้องเอ้ย
75 นั่นแหละ
เออยังก้นบักจกทวนทวน
75ปี
อืม
บอกว่าอสม2526
ครับผม
เดี๋ยวเขารู้จักเอง
ครับ ยังแข็งแรงเนาะพ่อเนาะ
อสม2526
ครับผม
เข้าห้องประชุมที่ตำบลท่าตูม
อืม
นี่ละ วันนั้นสมาชิกของตำบล
เนี่ย
เข้า ร่วมประชุมด้วย
ทางเพิ่นก็โอ้ยปล่อยงัวปล่อยควายมาแล้วก็มาเฮ็ด หม่องนี้เฮ็ดถ้าหม่องปลาพี่น้อง
ดีดี บ้านนอกเรามีควายอย่างนี้เลยมันดี
เบิ่งนี่ ครับเบิ่งควายดอนควายดำ
เลี้ยงควายเลี้ยงควาย
หลายครับ
มันจะได้เงิน
นี่ครับนี่คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นเพียอนาคตข้างหน้าหาฝนตกพี่น้องเพิ่นว่า
เพื่อพัฒนาคือเฮารักษา
นี่ครับผม รักษาวัฒนธรรมเก่าๆไว้เนาะพ่อเนาะ
วัฒนธรรมเฮา ทำมาหากิน
นี่ครับผม อันนี้ท่านได้ยักโตไปแล้วพ่อเนี่ย
ไม่สนันป่ามีแต่จุดสนันน่ะ
อยู่ไส
นี่นั่นยังถึงอยู่ไหม
โอ้ได้แล้ววันทองขนาดด้วยซ้ำนี่ก็ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ความแน่ใจแน่นอนจะเบิ่งเลย
ครับผมไปเบิ่งป่าคุณพ่อกันพี่น้อง คุณพ่อว่าเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้แล้วพี่น้องนี่
บ่ได้ตั้งความหวังหลายอย่างเด้มาซื่อๆเด้
โอ้มาตั้งใจว่าสิมาเฮ็ดหม่องนี้ไว้เห็นบ่พ่อ
ตั้งใจมาหากินได้เล็กๆน้อยๆก็เอาว่าเถอะ
ครับผม
บ่ได้ตั้งความหวังไว้ว่าจะเอามากๆมากๆยัง บ่ได้หวังว่าจะเอาไปขาย
โอ้คุณพ่อได้ปลาคอพี่น้องเบิ่งกันศึกษาเลยพี่น้อง เบิ่งเลย เด็ดสองตัวพี่น้อง ปลาคอพ่อนมึนน่ะเนาะตาเนาะ
บ่ได้ตั้งความหวังหลาย บ่ได้ตั้งความหวังว่าจะเอาปลาไปขาย
เบิ่งเลยพี่น้อง พ่อนมึนล่ะพี่น้องกัน ปลาคอพ่อนมึนล่ะ
รถจอดใช้เลย
อีกสองตัว
รถจอดใช้เลย
โอ้อยู่ไกลอยู่พ่อ เอาพี่น้อง กับเบิ่งปลาคุณพ่อได้สองตัวอันนี้ก็แล้วแรงกันเนาะพ่อเนาะ แล้วแรงแล้วสวยแล้ว
เราบ่ตั้งความหวังไว้หลายมัน ถ้ามีก็มีหวังแล้วล่ะ
ครับผม
คันตั้งความหวังว่าจะได้เป็นกิโลหรืออยากได้ไปขายเป็น มันบ่ ได้ปานนั้นแล้วทางไม้ซื่อๆอยู่ก็อยู่บ้านอยู่
เขาก็ไม่เฮ็ดแปลงสีเนาะพ่อเนาะ แม่นได้ตัวหนึ่งสองตัวกะพอแล้วเนาะผู้เฒ่าเนาะหากินแบบสมัยเก่าก็หาจั่งซี้เนาะพ่อเนาะ
พ่อนี่แมวได้กินน้ำเลี้ยงแมวตรงนี้
เออโอ้เลี้ยงแมวนำ
<laughs> เลี้ยงแมวน้ำ
ครับผม
แมวมาเกิดน้ำหลายตัวเอาแมวมา
อืม
แมวตายก็เลยเอาแมวมาฝัง
อืม
ก็เลยมาเลย
ครับผม
ปีชาบอกตัวบอก
นี่ครับผม
เอามาปลาหาปลามาเลย
อืม